สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราได้พาไปดูสระว่ายน้ำกันแล้วเมื่อครั้งก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่า ระบบสระว่ายน้ำ Overflow นั้นห้องเครื่องหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ จะเห็นได้ว่าการจ่ายน้ำจากสระว่ายน้ำนั้น จะดูดน้ำจาก surge tank เพื่อไปยังปั๊มเข้าถังกรองทราย จากนั้นก็ไปที่กระบอกเครื่องเกลือ เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อ และส่งกลับไปในสระ เป็นยังไงกันบ้างครับ ระบบสระว่ายน้ำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเรายังมีบริการดูแลสระว่ายน้ำแล้วก็ตั้งค่าระบบสระว่ายน้ำให้อัตโนมัติด้วยอุ่นใจแน่นอนครับ และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดข่าวสารจากทางเรานั้น สามารถกดติดตามที่เพจ Facebook ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ